สวัสดีพี่ๆเพื่อนครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่648นะครับ648นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับนี่ครับ รายการละ300 บาททุกรายการนะครับ300 บาททุกรายการนะครับ648นะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามหน่อยครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับนี่ครับมีมวลสารนะครับ มีเม็ด เขียวๆนะครับ มีเขียวเม็ดแดงนะครับ สมเด็จเก่าครับหมายเลขหนึ่งครับ300 บาททุกรายการเลยนะครับ ต่อไปเป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสองครับเป็นสมเด็จเก่าสภาพใช้นะครับ นี่ครับ ภาพแตกหลายงาเลยนะครับ สภาพใช้นะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นวัดเกตนะครับ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับลงรักนะครับนี่ครับ ด้านในเป็นผงนะครับหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับ รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับ ก้นตอกเล่นะครับหมายเลขห้านะครับ ต่อไปหมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่เผือกนะครับ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับเนื้อทองแดงนะครับหลังพระพุทธนะครับ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วหมายเลขหกนะครับ ไปหมายเลข7นะครับเป็น หลวงปู่โต๊ะนะครับ สมเด็จหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ครับ สมเด็จหลังปู่โต๊ะนะครับหลังฝังข้าวสารหินนะครับนี่ครับมีข้าวสารหินนะครับดำๆนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดดูชิมพีนะหมายเลข7นะครับ หมายเลข8นะครับเป็นนางพญานะครับ นางพญาเนื้อดินนะครับด้านหลังมีรอยนิ้วมือนะครับ มีแร่ดอกมะขามนะครับเนี่ยแดงๆนะครับ หมายเลข8นะครับ หมายเลข9นะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหมายเลข9นะครับ หมายเลข10นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับหมายเลข10นะครับ หมายเลข11นะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อเมฆพัดนะครับ ตาเนื้อเมฆพัดนะครับมีรอยตะไบนะครับ ปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับหมายเลข11นะครับ ต่อไปหมายเลข12นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับหลังแบบนะครับ แต่เนื้อผงคุกลักหลังแบบนะครับหมายเลข12นะครับ13นะครับเป็น กีบบัวหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นหนึ่งนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับเนี่ย กีบบัวหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นหนึ่งนะครับ หมายเลข14นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเนี่ย เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ตัวหนังสือจะเป็นตัวตอกนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ 15นะครับเป็น พระคงนะครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับสุพรรณบุรีนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ พระคงหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลข16นะครับ เป็นพระวัดพับนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับวัดพับพิมพ์สมาธินะครับ17นะครับเป็นเหรียญพระพุทธนะครับหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับนี่นะ เหรียญพระพุทธนะครับหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ18นะครับ เป็นพระคงหลวงปู่โต๊ะนะครับ พระคงหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเนื้อผงนะครับหมายเลข18นะครับ เก่าๆเลยนะครับเนี่ย19นะครับเป็นลีลามิตรขนุนนะครับ เนื้อดินนะครับ หมายเลข20นะครับเป็นพระพุทโธนะครับ แม่ชีบุญเรือนนะครับหมายเลข20นะครับ21นะครับเป็นหลวงปู่ทวดครับอาปาเช่นะครับ เป็นเตารีดอาปาเช่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ คมลึกนะครับ22นะครับเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับเต่าโค้ดนะครับ วัดไร่แตงทองนะครับ รุ่นเสาห้านะครับเนี่ยเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ 23นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่คำมีนะครับ วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ ลพบุรีนะครับ ยกช่อฟ้าอุโบสถนะครับ วัดถ้ำคูหาสวรรค์ลพบุรีนะครับ ปู่คำมีนะครับ หมายเลข24นะครับ เป็นปิดตานะครับ สายวัดสะพานสูงนะครับ เนื้อผงลงรักนะครับ25นะเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมก้นอุดผงนะครับ เป็นเนื้อโลหะมีหมายเลขด้านหลังนะครับมีต่อโค้ดนะครับ อุดผงนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทิมนะครับอุดผงนะครับ20ต่อไปหมายเลข26นะครับ เป็นชินราชนะครับหมายเลข26เป็นชินราชนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ26ชินราชเนื้อตะกั่วนะครับ ชินราชใบเสมานะครับ หมายเลข27นะเป็นหลวงพ่อปานนะครับลูกถ่ายหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยนะครับเนี่ยครับ นี่เลี่ยมนะครับลูกถ่ายหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยนะครับ ต่อไปหมายเลข28นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับมีรอยคราบดินคราบกูนะครับเนี่ยครับ นี่ครับ คราบดินนะครับ ขี้เบ้านะครับเนี่ยครับ29นะครับเป็นหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับเนี่ย เป็นเนื้อทองผสมนะครับเป็นรุ่นปืนแตกนะครับ หมายเลข29นะครับหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะครับ หมายเลข30นะครับเป็นหลวงพ่อเปิ่นนะครับเสือหลวงพ่อเปิ่นนะครับสภาพสวยนะครับอยู่ในกล่องนะครับเนี่ยครับ หลวงพ่อเปิ่นนะครับวัดบางพระนะครับเนี่ยครับ เสือหลวงพ่อเปิ่นครับ หมายเลข31นะครับเป็นมีดนะครับ มีดหมอนะครับเป็นด้ามกระดูกนะครับ ฝัก ก็เป็นกระดูกนะครับนี่ครับ มีดหมอกระดูกนะครับนี่เอา300 บาทเหมือนกันครับมีจานนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ32ก็เป็นมีดเหมือนกันครับอันนี้เป็นกระดูกเหมือนกันครับนี่นะครับเป็นกระดูกนะครับ ใบมีดมีตอกนะครับ นี่ครับ300 บาทนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆผู้ชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ